สวัสดีช่วงเช้าๆ ขมวดคลิปมาแล้วครับ ทุกๆ 4 ถึง 6 ชั่วโมง เราพยายามจะเรียบเรียงขมวดคลิปเด่น คลิปดังในโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้ามันมีคลิปดี คลิปเด็ด คลิปกระแส ก็จะเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องนะครับ ใช้คำว่าข่าวที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับ ของทายาท เขาเรียกว่าทายาทน้ำดื่มก็แล้วกันนะครับ น้ำดื่มคนคนหนึ่งก็แล้วกันที่มีประเด็นนะครับ ก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลนะครับ ก็ไม่ขอกล่าวอ้างอะไรยังไงมากเนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีประเด็นดราม่าอะไรยังไง เพราะว่าเกี่ยวกับอุทยานนะครับ คลิปที่เป็นกระแสวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่มีการจับปรับนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎนะครับ แหม บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีใครนำตีแผ่เรื่องการอนุรักษ์ทะเลนะครับ การตีแผ่การละเมิดกฎนะครับของนักท่องเที่ยว หรือว่าไกด์นำเที่ยว หรือว่าบริษัทนำเที่ยว ก็คงไม่มีคดีอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ปรับไม่เยอะ ปรับแค่ 10,000 เดียวเองนะครับ เอาจริงๆอ่ะ คนที่หาผลประโยชน์กับท้องทะเลนะครับ โดยตรงนะ หนึ่งนะครับ ก็คนในชุมชนนะครับ ได้ประโยชน์เต็มๆ เลยนะครับ สอง บริษัทนำเที่ยวนะครับ อันนี้ได้ประโยชน์เต็มๆ เลยนะครับ ฉะนั้นเมื่อได้ประโยชน์ก็ช่วยกันอนุรักษ์หน่อยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวกินเบียร์นะครับ สูบบุหรี่นะครับ ระหว่างดำดูปลา ดูปะการัง หรือว่าลงไปเล่นน้ำในท้องทะเลนะครับ ซึ่งมันผิดกฎนะครับของอุทยานนะครับ ซึ่งอุทยานก็เพิ่งนะครับ เพิ่งจะมาปรับเนาะนะครับ เพิ่งจะมาปรับตอนนี้ คนขับเรือสารภาพว่านะครับ เขาเองเป็นคนแจกให้นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ แต่ผมฟังข่าวแล้วมันทะแม่งทะแม่งนะ เอาตรงๆนะ คนขับเรือนะครับ เป็นลูกจ้าง ใช่ไหมครับ เมื่อเป็นลูกจ้างนะครับ เขาจ้างรายวัน วันละ 300 500 สมมุติเนาะนะครับ แต่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมการันตีว่า 300 500 เนาะนะครับ ต่อวัน เมื่อจ้าง 300 500 500 300 500 ต่อวัน แล้วจะเอาเงินเจียดเนี่ยนะครับ ไปซื้อเบียร์ ไปซื้อเหล้ามาแจกเขา เป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นไปได้ไหม ผมว่ายากนะ แล้วไม่ใช่กระป๋องเดียวนะครับ เบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยนะครับ ก็ไปละกี่กระป๋องเนาะนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในการ service ใช้คำว่าในการ service ในการบริการนะครับ ปรับ 10,000 เนี่ยสำหรับชาวบ้านทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไป สำหรับคนขับเรือทั่วไปนะผมว่าถือว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็น่าจะบริษัทช่วยจ่ายเนาะนะครับ แน่ๆนะครับ รู้เห็นเป็นใจ ผมคิดว่ามันไม่ใช่เฉพาะคนขับเรือนะครับ แน่นอนนะครับ จากกระทู้นี้ที่ขึ้นมานะครับ ก็มีการแสดงความคิดเห็น ณ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนะครับ มีคนแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับ ความคิดเห็นของคนที่หนึ่งว่ายังไงกันบ้างครับผม จากคุณเลิฟนะครับ บอกว่า ทรายคนเดียวสะเทือนถึงดวงดาว มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ จริงค่ะ <laughs> ใช่ครับ แหม ถ้าไม่มีคุณทรายเนาะนะครับ ก็คงไม่มีใครตีแผ่บทความหรือว่าคนทำคลิปนะครับ ณ ปัจจุบันมันโลกโซเชียลเนาะนะครับ มีคนอนุรักษ์ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็ช่วยกันตีแผ่แบบนี้ดีแล้วครับ อ่ะ ถูกก็ว่ากันตามถูก ผิดก็ว่ากันตามผิด ต่อมานะครับ จากแม่สาวซูชินะครับ บอกว่า ทรายไม่พูดเราก็ไม่รู้ ใช่ครับ คนรู้เขาไม่พูด นอนนับเงินเงียบๆ ก็มีส่วนนะครับ มีส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณทรายเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ตอนนี้ก็โดนทั้งบวกและทั้งลบเนาะนะครับ ทั้งบวกก็คือคนในชุมชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานราชการบอกว่านะครับ พูดแรงเกินไปไหม อะไรยังไงประมาณนี้นะครับ คนต่อไปนะครับ จากคุณวินเทจแดนใต้ กฎหมายไทยก็เงินแทนที่ควรสั่งหยุดบริษัทนี้ ก็มันอาจจะมีขั้นตอนอยู่นะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เงินมันก็อาจจะมีส่วนก็เป็นไปได้นะครับ เอา ความคิดเห็นต่อไปนะครับ จากคุณมาร์คนะครับ บอกว่า อ้าว ไหนบอกว่าในพื้นที่ไม่ยอมทุบหม้อข้าวตัวเองไง ใช่ครับ ก่อนหน้านี้คนในพื้นที่บอกว่านะครับ ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครทำลายบรรยากาศอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ สุดท้ายภาพตรงนี้มันออกมา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บางส่วนก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับ มีคนตอบกลับอีก 11 คนว่ายังไงกันบ้างครับ จริงค่ะ ออกมาด่าน้องอยู่เลย อ๋อ เป็นอย่างนี้เองนะครับ สะใจ จะถูกจ้างให้ผิด ใคร เพราะอะไรคิดดู อ๋อ ก็บอกว่าอาจจะตีความให้คุณทรายผิดอะไรประมาณนี้ครับ คนขับเรือรับแทนบริษัท ก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกนะครับว่า คนขับเรือนะครับ จะเอาเงินซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าแจกหรือว่าเลี้ยงนักท่องเที่ยว มันก็ผมคิดว่าส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะ เป็นงบส่วนกลางหรือเปล่านะครับ ที่จะมาบริการหรือว่าซัพพอร์ตตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ในการรับชมและรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เอา คนต่อไปบอกว่า ไงล่ะ คนในพื้นที่ออกมาด่าทราย สารพัดว่าใส่ความทั้งนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็มีภาพออกมานะครับ อ่ะ นะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูด ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่มีทรายเรื่องนี้จะดังไหม ก็ถูกมีส่วนครับผมถ้าไม่มีคุณทรายเรื่องนี้ก็คงจะน่าจะปรับสัก 50,000 ทำผิด ครั้งที่2ปรับเป็น 100,000 โดยค่าปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแนวคิดของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประชาชนชาวไทยนะครับคุณแตนนะครับได้แสดงความคิดเห็นว่าเห็นแล้วนึกถึงคุณทรายเลยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับคนตีแผ่เรื่องนี้นะครับ ชื่อบริษัททัวร์ไม่มีใครกล้าเปิด เดี๋ยวก็อย่างที่บอกก็เป็นข่าวอีกบริษัทก่อนหน้านี้บริษัททัวร์ก็มาเดือดร้อนกันนะครับ ว่าไงท่านอธิบดี <laughs> ไปเชิงเหน็บแนมอีกแล้วครับผม อ้าวปีละ นะครับเป็นแหล่งว่ายน้ำแช่น้ำ ไม่ค่อยมีปลาคนขับสปอยนักท่องเที่ยวโดยรู้เท่าไม่ถึงการโอ้โหรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> แต่นะครับแต่ไม่ใช่เขตอุทยานแต่เขาน่าจะปรับเพราะเป็นข่าวโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นอุทยานหรือว่าไม่อุทยานนะครับก็ควรมีจิตสำนึกนะครับว่าอ้าวเราลงไปในพื้นท้องทะเลในแหล่งน้ำเราควรอนุรักษ์นะครับเราควรรักษาบำรุงรักษาแบบไหนนะครับ จะเป็นเขตอุทยานหรือว่าไม่เป็นเขตอุทยานนะครับเอาสิ่งสกปรกแปลกปลอมลงไปนะครับ ในทำลายธรรมชาติก็น่าคิดอยู่นะครับ เอาต่อไปมันต้องถอนใบอนุญาตบริษัท อันนี้แรงไปมั้ยแรงครับเอาพอดีพอดีนะครับนี่แสดงความคิดเห็นไม่กี่ชั่วโมงนะครับมีคนเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเอาอีกสักนิดนะครับจะอ่านสัก268ความคิดเห็นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินไปครับเห็นด้วยค่ะเป็นคนใต้รักทะเลแต่ไม่ชอบระบบใต้โต๊ะค่ะนะครับนี่คือความคิดเห็นของประชาชนชาวไทย คงไม่ได้มีแค่เคสนี้เคสเดียวใช่ไหมครับ คาดว่าน่าจะไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ คุณขาหมูว่าไงครับ พอคุณทรายออกมาพูดพากันโกรธคุณทรายรักษา ทำทรัพยากรนะครับก็แบบบลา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 นะครับก็มารักษาทรัพยากรไม่ได้หาวังผลประโยชน์อะไรยังไงนะครับทำให้คนไทยแล้วทำให้เพื่อลูกหลานของคนไทยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับค่าปรับน้อยไป ต้องปรับเป็นแสน ปรับเยอะๆ ปรับเยอะๆน่ากลัวจังสัก200,000หรือมากกว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับในการทำผิดกฎของบริษัทท่องเที่ยวแบบนี้นะครับปรับหลักแสนจะเป็นยังไงครับในนามบริษัทนะครับในนามบริษัทนะถ้าเป็นชาวบ้านก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งนามบริษัทนี่ผมคิดว่า มันน่าจะเยอะๆหน่อยเนาะนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ น้องไปปรับ 10,000 ต้องอย่างต่ำ 50,000 ถึง 100,000 ประมาณนี้นะครับออกข่าวปุ๊บจับได้ปั๊บก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีนะครับก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีคนในพื้นที่ว่าไง <laughs> เหน็บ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 น่ารักน่ารักก็แล้วกันนะครับเอาพอดีพอดีเนาะ ปรับน้อยไปไหมนะครับปรับเหมือนกลัวจะมันจะเข็ด ปรับ 10,000 ป๊าด มันคุ้มกับความเสียหายไหม เป็นทุกที่แต่เจ้าหน้าที่ละเลย ก็แค่นี้แหละ จ่ายตังค์จบ เจ็บนะ นะครับ สั้นๆ นะ ก็แค่นี้แหละ จ่ายตังค์จบ แค่นี้ก็เจ็บนะ สั้นๆ นะครับ ไหนบอกว่าคนท้องที่เขาดูแลได้ โอ้โห คนท้องที่ดูแลได้ เดี๋ยวก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ เนาะนะครับ เซฟคุณทราย อ่ะ วันนี้ก็เอามาฝากเล็กๆ น้อยๆ ก็แล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกระแสโซเชียลประจำวันนี้นะครับ ในการรับชมและรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ในโลกโซเชียล ณ ปัจจุบันมันมีทั้งข้อมูลจริงบ้างเท็จบ้างนะครับ ก็เก็บเรียบเรียงและนำมาฝาก ขมวดข่าวทุกๆ 4-6 ชั่วโมง นำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่ต้องนั่งรอ 4-6 ชั่วโมง มีข่าวอะไรยังไงที่น่าสนใจอะไรยังไงบ้าง เพียงแต่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เดี๋ยว channel ของเราจะขมวดคลิป เก็บเรียบเรียงนำมาฝากกับผมแอดมินที ธีรชัยครับผม